สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นคลิปครึ่งเดือนหลังของคนลัคนาราศีนะครับตุลนะครับซึ่งอาจารย์ก็ลัคนาราศีตุลเหมือนกันนะครับก่อนที่จะไปเหมือนเดิมครับกดไลค์นะครับคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับ Channel โหราพญายักษ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็นะครับให้อาจารย์ยักษ์ด้วยนะครับเราไปที่ด้านจิตใจกันนะครับในช่วงนี้ดาวศุกร์นะครับโคจรย้ายจากราศีธนูเข้าไปอยู่ในราศีมังกรแล้วและดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นทับกันทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะโมโหร้ายหงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็นะครับมีความคิดอยากจะศึกษาหาความรู้หรืออยากจะซื้อบ้านหรืออยากจะเรียนออนไลน์หรือเรียนเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกอิเล็กทรอนิกส์หรือทำเกี่ยวกับด้านโซเชียลเข้ามาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ยังไม่ควรจะใช้เงินลงทะเบียนเรียนหรืออะไรในช่วงนี้เพราะเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะโคจรถอยหลังท่านอาจจะต้องกลับไปคิดทบทวนใหม่เพราะการถอยหลังของดาวศุกร์นั้นมันจะมีการถอยหลังย้ายกลับมาที่ราศีธนูอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคมแล้วการที่ดาวศุกร์ย้ายกลับมานั้นนะครับพอมันเดินเราจะได้ประทุมเกณฑ์อีกรอบหนึ่งแล้วในช่วงนั้นนะครับดาวพฤหัสก็เสวยฤกษ์ดีแล้วเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ดูแล้วทำอะไรก็จะติดขัดมีปัญหาเพื่อนเกลียดคนไม่ชอบขัดหูขัดตาโดนบูลลี่โดนใส่ร้ายหรือบางทีก็ตั้งเพจนะครับโจมตีท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังการโดนแอบอ้างเช่นท่านไม่ได้ทำก็ไปบอกว่าท่านทำท่านไม่ได้พูดก็ไปดอกให้ท่านพูดอะไรลักษณะนั้นครับ และด้วยความที่ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวมรณะด้วยดาวมรณะแปลว่าอุบัติเหตุเมื่อดาวศุกร์นั้นโคจรเข้ามาอยู่ในภพพันธุแนะนำครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อประกันแนะนำให้ซื้อประกันได้เลยนะครับมีเกณฑ์ 70% เลยครับเพราะดาวมฤตยูก็โคจรถอยหลังมันจะมีอุบัติเหตุแบบที่มีคู่กรณีนั่นเองนะครับอุบัติเหตุเกิดแบบจากการเดินทางนะครับแบบรถยนต์หรือท่านไปจอดรถเฉยๆโดนคนหมั่นไส้กรีดรถหรือทุบกระจกเอาอะไรลักษณะนั้นเรียกว่าเป็นช่วงกรรมเก่าส่งผลนั่นเองเพราะฉะนั้นการใช้รถใช้ถนนนะครับถ้าจะไปเที่ยวไปตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเลยครับปลายเดือนอย่าไปนะครับอยู่กับครอบครัวอยู่กับที่บ้านอยู่กับแฟนอยู่กับพ่อแม่หรืออยู่กับคนรักดีกว่าครับต้องระวังเยอะๆแถมดาวราหูครับโคจรอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นพอท่านหงุดหงิดง่ายมีความเครียดก็ทำให้ท่านนอนไม่หลับความดันโลหิตอาจจะต่ำหรือสูงจนเกินไป ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียดด้วยแถมในวันที่ 25 Merry Christmas ดาวเกตซึ่งเป็นดาวอุบัติเหตุนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะพอดียิ่งไม่ควรเดินทางไกลหรือเดินทางกลางคืนหรือทานแอลกอฮอล์ในช่วงดังกล่าวเลยครับมาดูด้าน การงานกันครับตอนนี้ไม่มีดาวอะไรอยู่ในราศีกรกฎเจ้าเรือนการงานเลยแล้วดาวการงานจริงๆแล้วเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์เดินไวมากๆถ้าอยากรู้ว่าช่วงไหนการงานดีลงทุนได้ไปติดต่อช่วงไหนดีแนะนำให้ดูแบบ full option ครับอาจารย์ทำนะครับการโคจรของดาวจันทร์แบบละเอียดยิบย่อยให้กับท่านโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นไปที่โหราพญายักษ์เลือก playlist ครับตอนนี้อาจารย์ทำเป็น playlist ของคนลัคนาราศีตุลโดยเฉพาะให้กับท่านแล้วเข้าไปเลือกรับชมรับฟังได้เลยครับมาดูด้านการเงินการทองกันครับในช่วงนี้ปรากฏว่าดาวอังคารนะครับโคจรไปเป็นเกษตรแสดงว่าช่วงนี้ท่านจะมีรายได้ดีครับมีแบบโชคไม่คาดฝันนะครับรายได้จากต่างประเทศหรือการขายของเก่าของมือสองหรือได้รับมรดกเรียกว่าช่วงนี้เงินดีมากๆเลยแถมดาวอังคารเสวยราชาฤกษ์ด้วยแสดงว่าจะมีเกณฑ์ได้ก้อนใหญ่หรือได้โชคลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือถ้าใครทำเมกะโปรเจกต์อยู่อยากให้สำเร็จให้ผ่านแนะนำให้ไปจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือแล้วบนบานศาลกล่าวดูครับแต่ในการกลับกันครับปรากฏว่ารายรับดีมากๆแต่นะครับดาวอาทิตย์ที่ไม่ดีมันทำให้เลยครับไม่เหลือเก็บครับเพราะท่านอาจจะมีการไปปาร์ตี้นะครับโดนปลาหล่อให้เลี้ยงปลาหล่อให้จ่ายออกไปก่อนแล้วก็ตามเก็บเงินไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่เงินนะครับเข้ามาเยอะจริงแต่ไม่ค่อยจะเหลือเก็บเท่าไหร่ก็นะครับ save หน่อยครับเก็บครึ่งนึงใช้ครึ่งนึงก็ยังดีอย่าให้แบบอุตส่าห์มีรายได้ดีในช่วงนี้แล้วมันจะหมดไปนะครับและนะครับดาวอังคารจะเริ่มเข้าสมโนฤกษ์ในวันที่ 28 ธันวาคมเพราะฉะนั้นช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ นะครับ 28 ธันวาเป็นช่วงกอบโกยนะครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลดีหมดเลยครับไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือด้านอุบัติเหตุแล้วก็เงินไม่ค่อยเหลือเก็บแต่รายรับเนี่ยมีเข้ามาให้ท่านแฮปปี้ยิ้มได้อย่างแน่นอนครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันด้วยความที่ดาวมฤตยูครับโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นความรักของท่านจะค่อนข้างกระท่อนกระแท่นคุยบ้างไม่คุยบ้างเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวผุบผุบโผล่โผล่หรือเจอคนที่นะครับนิสัยไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวคิดถึงอยากมาเจอบทไม่คิดถึงขออยู่คนเดียวขอไปกับเพื่อนอะไรลักษณะนั้นเรียกว่าเดาไม่ได้เลยในแต่ละวันว่าเขาจะมาแบบไหนแต่ด้วยความที่มันนะครับอยู่ในราศีพิจิกเป็นเกษตรแสดงว่ามันจะเป็นอะไรที่ท่านเนี่ยทั้งรักทั้งหลงเรียกว่าเครซี่เขามากๆเลยและการคบกันแบบนี้จะคบทนคบยาวคบนานแม้ว่าจะมีปัญหากระท่อนกระแท่นแต่เหมือนว่าท่าน รับฟังได้อดทนได้นะครับคนที่เข้ามาจะมีความสามารถด้านศิลปะร้องรำทำเพลงนะครับการเงินค่อนข้างที่จะดีคือบ้านรวยแต่ส่วนตัวแล้วคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะใช้เงินค่อนข้างเก่งช่วงที่ดีที่สุดนั้นจะเป็นช่วงก่อนวันที่ 28 ไปครับหลังจากนั้นพอดาวนะครับอังคารเสวยสมโนฤกษ์แล้วมันก็เลยทำให้เป็นคนที่หลักการดีนะครับแต่ปฏิบัติไม่ค่อยเก่งก็คือมีความฝันขายความฝันอยากทำนั่นอยากทำนี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่แต่บทเข้าจะทำจริงๆแล้วเหนื่อยง่ายท้อง่ายอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ประกอบกับ ในช่วงวันที่ 28 ดาวตัวท่านก็ถอยหลังก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่บางทีเขามาจริงท่านอาจจะคิดว่าเขามาหลอกพอเขามาหลอกท่านอาจจะมีความคิดว่าเขามาจริงก็เลยเรียกว่ามีการตัดสินใจผิดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับด้านความรักถ้าจะมีเข้ามาอาจารย์ว่ามีได้ครับแล้วก็ดีด้วยแต่ให้ตัดสินใจก่อนดาวศุกร์ถอยหลังคือ 28 แต่ดูแล้วมันจะเป็นรักที่เพื่อนๆนะครับไม่ค่อยยอมรับหรือคนรอบข้างมองว่าท่านอาจจะโดนหลอกหรือเขาไปหลอกท่านท่านไปหลอกเขาทั้งเพื่อนเขาเพื่อนท่านอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นจะเป็นการคบที่ไม่เปิดเผยไม่บอกใครซะมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีตุลยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ให้อาจารย์ยักษ์หน่อยจะกดสติ๊กเกอร์หัวใจดอกไม้หรือนะครับมีคำพูดดีๆให้รับฟังก็ว่ากันไปนะครับ Happy New Year นะครับสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านครับสวัสดีครับ